ราคาทองคำตลาดโลกนะครับในช่วงต้นสัปดาห์มีการเหวี่ยงขึ้นไปเหนือระดับ สองพัน เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากการที่สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีการร่วงลงตาม bond yield หรือตามอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีที่มีการปรับตัวลงมา หลังจากนักลงทุนคาดการณ์นะครับว่าเฟดอาจจะยุติวงจรขาขึ้นของทิศทางอัตราดอกเบี้ยและมีแนวโน้มที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในช่วงครึ่งหลังของปีหน้านะครับประเด็นดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ดันให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นครับทั้งนี้เมื่อคืนนี้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับส่วนหนึ่งก็ได้รับแรงหนุนจากการร่วงลงของตัวคริปโตเคอเรนซีครับ สกุลเงินคริปโตเคอเรนซีในตลาดของสินทรัพย์ดิจิตอลมีการปรับฐานหรือเป็นการร่วงลงนะครับหลังจาก ซี อี โอ ของ ByteDance มีการยอมรับสารภาพว่าตัวเขาเองเนี่ยทำผิดในกฎหมายการฟอกเงินนะครับและกระทรวงการคลังเนี่ยก็มีการสั่งปรับในส่วนของทาง ซี อี โอ ท่านดังกล่าวประเด็นดังกล่าวทำให้มีความวิตกกังวลในตลาดคริปโตเคอเรนซีครับว่าหากมีการสืบสวนหรือสอบสวนต่อประเด็นเกี่ยวกับการใช้สกุลเงินดิจิตอลในการซื้อขายก็อาจจะทำให้เกิดการผิดกฎหมายหรือละเมิดกฎหมายในฝั่งสหรัฐได้คล้ายๆกับ ByteDance เหมือนกันนะครับท่าทีหรือสัญญาณดังกล่าวทำให้เกิดความวิตกกังวลครับว่าหน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะในส่วนของหน่วยงานทางด้านกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอาจจะมีแนวโน้มที่จะออกมาปราบปรามการใช้สกุลเงินดิจิตอลในการฟอกเงินหรือกระทำสิ่งต่างๆที่ผิดกฎหมายนะครับท่าทีหรือสัญญาณดังกล่าวเนี่ยเลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ตัวสกุลเงินดิจิตอลในช่วงเช้าของวันพุธนี้มีการร่วงลงอย่างต่อเนื่องหลังจากทิ้งตัวลงแรงในส่วนของช่วงคืนวันอังคารที่ผ่านมานะครับการร่วงลงหรือการปรับฐานลงของคริปโตเคอเรนซีครับทำให้มีเม็ดเงินบางส่วนเนี่ยไหลกลับเข้ามาสู่ทองคำแล้วก็มีแรงซื้อดันทองคำปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับทั้งนี้ทองคำตลาดโลกเนี่ยมีการขยับหรือมีการปรับตัวขึ้นทำระดับสูงสุดครั้งใหม่ในรอบสองสัปดาห์คือขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้และก็ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเป็นไฮใหม่ของเดือนพฤศจิกายนบริเวณ สองพัน กับเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้นทองคำเริ่มมีแรงขายทำกำไรในระยะสั้นสลับกลับลงมาเมื่อมีการเปิดเผยรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายนหรือเราเรียกรายงานการประชุมดังกล่าวว่าเฟดมินิทนะครับรายงานการประชุมดังกล่าวครับมีการบ่งชี้อย่างชัดเจนเลยว่าเฟดยังคงมีแนวโน้มที่อาจจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อหากทิศทางเงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้มีสัญญาณของการชะลอตัวหรือปรับตัวลงเป็นไปตามที่เจ้าหน้าที่เฟดกำหนดหรือตั้งเป้าเอาไว้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่เฟดเนี่ยจะใช้ความระมัดระวังในการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแม้ว่าประเด็นดังกล่าวจะสอดคล้องกับที่ตลาดคาดการณ์หรือซึมซับข่าวไปแล้วในช่วงก่อนหน้านะครับแต่ รายงานการประชุมฉบับดังกล่าวก็บ่งชี้นะครับว่าวงจรขาขึ้นของอัตราดอกเบี้ยยังไม่ยุติลงและหากเงินเฟ้อปรับตัวเพิ่มขึ้นในอนาคตเฟดก็พร้อมที่จะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อได้เช่นเดียวกันครับมุมมองในลักษณะดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเริ่มลดการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐลงนะครับรวมทั้งการให้เปอร์เซ็นต์ในโปรแกรม Fed Watch ทู ที่มีการคาดการณ์ในระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในช่วง เดือนธันวาและก็เดือนมกราคมที่กำลังจะถึงนี้นะครับเฟดจะตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้จากระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลงมาที่ระดับ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะปรับตัวลงมาบ้างแต่ก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่านักลงทุนก็ยังคงเชื่อมั่นว่าเฟดเองจะตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับดังกล่าวโดยยังไม่เปลี่ยนแปลงนโยบายในช่วงการประชุมอีกสองครั้งถัดไปนะครับทองคำก็เลยอ่อนตัวหรือมีลักษณะของการปรับฐานลงไม่เยอะมากนะครับ ทั้งนี้เนี่ยทองคำเมื่อวานนี้ยังคงได้รับแรงหนุนเพิ่มเติมนะครับจากทิศทางตลาดหุ้น Wall Street ที่มีสัญญาณของการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงส่วนหนึ่งเนี่ยนักลงทุนวิตกกังวลต่อแนวโน้มยอดค้าปลีกที่อาจจะมีสัญญาณของการชะลอตัวลงและการร่วงลงของตัวคริปโตเคอเรนซีหรือตัวสกุลเงินดิจิตอลนะครับทำให้หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่มีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับตัวสกุลเงินดิจิตอลก็ถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาการร่วงลงหรือการปรับฐานลงของตัวตลาดหุ้น Wall Street เป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่กลับมาดันให้ราคาทองคำขยับหรือมีการปรับตัวขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนของภาพการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำนะครับ วาย แอล จี ยังคงประเมินว่าการเคลื่อนไหวของทองคำน่าจะมีลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบหรือเป็นลักษณะของการทรงๆตัวรักษาระดับเอาไว้นะครับส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าตลาดทองคำซึมซับหรือรับปัจจัยบวกไปแล้วในระดับหนึ่งขณะที่รายงานการประชุมของเฟดที่เปิดเผยออกมาทำให้บอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยร่วงลงต่ำกว่าระดับ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมีสัญญาณของการเริ่มไต่ระดับหรือมีการปรับตัวขึ้นมาทั้งนี้เนี่ยบอนด์ยิลด์ที่เริ่มหักหัวขึ้นหรือเริ่มขยับขึ้นมาครับทำให้ทองคำมีสัญญาณของการอ่อนตัวหรือเป็นการย่อตัวลงในระดับที่ค่อนข้างจำกัดนะครับแนวโน้มดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ทองคำในช่วงเช้าของวันพุธนี้เริ่มมีแรงขายทำกำไรในระยะสั้นสลับกลับลงมาแล้วก็ยังคงเคลื่อนไหวต่ำกว่าระดับ สองพัน เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ อย่างไรก็ตามแนวโน้มของทิศทางราคาทองคำรวมทั้งอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับขึ้นอยู่กับการเปิดเผยหรือการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐทางนี้เนี่ยอยากจะให้จับตาดูการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ ที่จะเปิดเผยออกมาในช่วง สองทุ่มสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยคืนนี้นะครับแล้วก็จะมีการเปิดเผยยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนประจำเดือนตุลาคมในเวลาเดียวกันทั้งนี้ถ้าตลาดแรงงานยังดีนะครับจำนวนคน ขอรับสวัสดิการการว่างงานลดลงยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นสถานการณ์ดังกล่าวจะสะท้อนให้เห็นถึงเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีทิศทางหรือโมเมนตัมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งครับทองคำก็มีโอกาสอ่อนตัวหรือมีโอกาสย่อตัวลงได้รวมทั้งนักลงทุนจะเพิ่มกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับการตรึงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ในระดับสูงต่อไปเพื่อทำให้เงินเฟ้อมีสัญญาณของการชะลอตัวลงนะครับแต่ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐย่ำแย่หรือมีทิศทางไม่ค่อยดีความวิตกกังวลต่อแนวโน้มเศรษฐกิจถดถอยในฝั่งสหรัฐจะเพิ่มขึ้นก็จะเพิ่มกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดให้เร็วขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับช่วงสี่ทุ่มของคืนนี้จะมีตัวเลขเกี่ยวกับการคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อประจำเดือนกันยายนแล้วก็การคาดการณ์เกี่ยวกับความเชื่อมั่นของผู้บริโภคประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับจากมหาลัยมิชิแกนนะครับดังนั้นเนี่ยอยากจะให้จับตาดูในส่วนของข้อมูล ความเชื่อมั่นผู้บริโภคและการคาดการณ์เงินเฟ้อจากมหาลัยมิชิแกนนะครับว่าจะมีสัญญาณอย่างไรถ้ามีสัญญาณของการลดลงก็จะเป็นบวกกับทองคำครับทั้งนี้ในช่วงวันพฤหัส ตลาดเงินตลาดทุนในฝั่งสหรัฐจะปิดทำการเนื่องในวันขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วก็วันศุกร์ตลาดหุ้นสหรัฐเปิดทำการเพียงแค่ครึ่งวันดังนั้นการเคลื่อนไหวของทองคำในช่วงปลายสัปดาห์ก็อาจจะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวหรือเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบที่ไม่กว้างมากนักนะครับในช่วงนี้จึงแนะนำเป็นลักษณะของการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบหรือในทิศทางไซด์เวย์แทนนะครับอย่างไรก็ตามราคาทองคำขยับและปรับตัวขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งเริ่มเห็นแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาในระดับที่เพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะอาศัยจังหวะที่ราคาทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาบ้างค่อยทำการเข้าซื้อเป็นเน้นการซื้อเล่นสั้นหวังทำกำไรจากการขยับหรือการปรับตัวขึ้นในช่วงสั้น ให้แนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นโซนเข้าซื้อนะครับคิดเป็นทองไทย สามหมื่นสอง พันเก้าร้อยห้าสิบ สามหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับ ถ้าไม่หลุดสามารถเข้าซื้อหวังไปรอขายทำกำไร เมื่อราคาปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านในโซน สองพันเจ็ด เหรียญ สองพันกับเก้า เหรียญนะครับ สองพันเจ็ด เหรียญเป็นระดับสูงสุดของทองคำในเดือนพฤศจิกายนนี้ สองพันเก้า เหรียญเป็นระดับสูงสุดของทองคำในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ถ้าราคาทองคำยังไม่ผ่านในส่วนของโซนดังกล่าว ภาพของทองคำในระยะกลางจะเป็นการแกว่งตัวออกด้านข้าง หรือในรูปแบบของไซด์เวย์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นหากเราดูกราฟของทองคำย้อนไปในช่วงเมษาแล้วก็พฤษภาที่ราคาทองคำมีการขยับและก็มีการปรับตัวขึ้นมาแรงๆนะครับ ในช่วงนั้นเราจะเห็นว่าในราคาทองคำที่เขาเคลื่อนไหวเหนือระดับ สองพันกับเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ระดับดังกล่าวเนี่ยมักจะมีแรงขายกดดันตลับกลับลงมาให้ทองคำมีการทิ้งตัวหรือมีการแกว่งตัวในระดับที่ค่อนข้างสูง ดังนั้นแม้ว่าทองคำในตอนนี้จะสามารถค่อยๆแกว่งขยับขึ้นหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ แต่ถ้าราคาทองคำไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่ๆกลับมาดันหรือกลับมาหนุนให้ตัวราคาทองคำเนี่ยขยับและปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ ถ้าราคาไต่ระดับขึ้นไปอาจจะต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นตามระดับราคาที่ขยับหรือปรับตัวขึ้นมาอยู่ในระดับสูงด้วยนะครับทั้งนี้ในส่วนของโซนแนวต้านที่จะแบ่งทองคำออกขายถ้าคิดเป็นทองไทยจะอยู่ที่ระดับ สามหมื่นสามพันห้าร้อย ถึงระดับ สามหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำครับทองไทยต้องบอกว่าค่าเงินบาทมีสัญญาณของการแข็งค่าแม้ว่าวันนี้เงินบาทจะเริ่มฟื้นตัวหรืออ่อนค่าขึ้นมาบ้างนะครับแต่ว่าถ้าการขยับหรือการอ่อนค่าของเงินบาทที่เป็นการขยับขึ้นในช่วงสั้นยังเป็นไปอย่างจำกัดเราก็มองว่าภาพของเงินบาทอาจจะมีสัญญาณของการแข็งค่าหรือมีการปรับตัวลงได้ต่อดังนั้นการเข้าลงทุนในฝั่งของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือทองไทยนะครับอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหรือจับตาการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนด้วยยิ่งแนวโน้มบาทแข็งค่านะครับต้องบอกเลยว่าทองไทยเนี่ยขยับหรือปรับตัวขึ้นได้น้อยกว่าการขยับขึ้นของ Gold Spot ก็ต้องซื้อเพื่อทำการเล่นสั้นหรือลงทุนระยะสั้นเท่านั้นนะครับ ในส่วนของช่วงนี้นะครับ วาย แอล จี Bullion International มีโปรโมชั่นเป็นการลดในส่วนของการวางเงินหลักประกันลงนะครับปกติวาง หนึ่งแสน บาทตอนนี้ลดลงมาเหลือ ห้าหมื่น ห้าหมื่น เนี่ยซื้อทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดได้ หนึ่ง กิโลครับทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดได้ถึง หกสิบ บาทนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่ วาย แอล จี Bullion International ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ